ปล่อยตัวออกมานั้นเรียกว่ามาดีเลยครับโรเบิร์ต ทำเอาเพชรอ่าวไทยนั้นจะไปไม่เป็นนะครับ ล้มกลิ้งล้มหงายโดนหักโดนกระชาก โดนโลชิงช้า ก็ถือว่า มาได้ดีนะครับ
ไงโรเบิร์ตเฮ้ยนี่โดนศอกหรือโดนอะไรอะน้อง
ไม่รู้อะ
โดนหัวเหรอ
ครับ
อ๋อ โดนตั้งแต่ยกไหนครับ
ยกสองครับ
ยกสองเลย ก็เลยเป็นอุปสรรคเลยใช่ไหม แต่วันนี้สู้ดีมากนะ
เชิงสอง
อ่ะไฟต์ต่อไปนี่ต้องไปเจอกับพันสิงห์
ครับ
หนักใจไหมตัวสูงขนาดนั้น
ไม่ครับ
อ่ะมีอะไรจะบอกแฟนๆบ้างน้องชาย
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ่ะก็ให้กำลังใจครับ ไฟต์หน้าน้องต้องไปเจอกับพันสิงห์นะครับ เพื่อต่อลมหายใจเข้ารอบต่อไปครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่กับเพชรอ่าวไทยครับสวัสดีครับน้องชาย
ครับ ครับ
วันนี้ก็สำเร็จไปหนึ่งไฟต์
ครับ
โดนขาเนี่ยทำท่าสะดุ้งถามจริงเจ็บป่ะ
เจ็บครับเจ็บเจ็บ
เอามาเนี่ย
เจ็บตั้งแต่ยกไหนน้อง
ก็ยกหนึ่งยกสองเดินก็
อ๋อ
แต่ว่า เจ็บไม่มากก็นิด
ครับก็เอาขาที่เจ็บมาเตะ
ครับ
ใช่ไหมวันนี้เนี่ยคู่ต่อสู้ก็มาค่อนข้างมาดีเลย
มาเก่งเก่งครับผม
ต่อไปเนี่ยเราต้องเจอกับ ฟ้าสยาม
ครับ
นะครับ มีอะไรหนักใจไหม
ก็ไม่ครับก็เต็มที่ครับ
คิดว่าเราจะแก้เขายังไง หลังจากที่เราดูเขาแล้วเนี่ย
ก็ ต้อง สู้ครับสู้
เอาหัวใจเขาสู้
กับ
นะครับเดี๋ยวถามน้าหวินก่อน
ครับ
น้าหวิน วันนี้เนี่ย ต้นเราโดนขาก่อน
ผมโดนแล้วนะว่าตอนต้นโดนพอหมดยกหนึ่งเราก็บอกกันแล้วอย่าไปรับนะให้บังแล้วให้แทงอะไรเงี้ยให้แทงไปแล้วให้มีศอกด้วยพอเขาโดนศอกไปสองทีเขาก็เริ่มกลัวแล้วเขาเริ่มผวาแล้วเขาเริ่มไม่เอาแล้วไม่กล้าเข้ามานั่นแล้วมวย
ครับ ครับ
เราก็เสร็จเราแล้วมวยงี้พอเราจับปุ๊บยกสามเขาก็อ่อนเปียกมันอะไรนะก็ต้องโดนแล้วจับปุ๊บก็อ่อนปั๊บทำอ่อนปั๊บก็เสร็จเราแล้วมวยงี้
ครับ ครับ ไฟต์ต่อไปเนี่ยต้องเจอกับฟ้าสยาม
เรา เดี๋ยวมีวิธีการแก้ไขครับ
ครับ
ยิ่งชกกับมวยเก่งยิ่งชอบครับ
ครับ
ยิ่งชกกับมวยเก่งเท่าไหร่ยิ่งชอบครับ
ก็หมวดบูลครับ
ครับ
ดูแลน้องตลอด
ครับ
มีพัฒนาการดีขึ้นสำหรับ เจ้าเพชรอ่าวไทย
ครับผม
นะครับไปเสริมตรงไหนมาบ้างอะครับหมวดบูล
ก็เสริม ช็อตต่อช็อตเลยครับดูคู่ต่อสู้แต่ละคนครับ
อ๋อคือวิเคราะห์ไป
ว่า จะใช้วิธีแบบไหนครับ
ต่อไปเราต้องเจอฟ้าสยาม
นักมวย ครับผมเราก็ได้เปรียบรูปร่างครับ
ครับ
ครับ
จะต้องทำการบ้านกันใหม่
เด็กเด็กมันขยันอยู่แล้วครับเด็กของผมขยันอยู่
ครับผมหมวดบูลอยากจะบอกอะไร FC ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงบ้างฮะ
ครับฝากพี่น้องชาวใต้ช่วยเชียร์ค่ายพิทักษ์ทางหลวงด้วยครับ
ครับผมก็
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ถึงตรงนี้ก็คงจะมองถึงรอบลึกแล้วแหละ
ครับครับ
นะครับอ่ะ น้องชายบอกอะไรแฟนๆบ้างครับ
ครับ ฝากพี่น้องชาวใต้และนครศรีธรรมราชครับเป็นกำลังใจกันครับ เต็มที่ครับ
ครับผมก็ยังเหลืออีกหนึ่งไฟต์
ครับ
นะครับต่อไปก็ต้องเจอกับฟ้าสยามนะครับ
ครับ
ก็ FC เพชรอ่าวไทยก็มาให้กำลังใจได้ครับ
เลยครับเจาะยางเลยครับขึ้นบนโดนจับแล้วก็กระชากกลับมาครับ เนี่ยครับปวดพับนอกครับ ถีบยันไว้ จิ้มด้วยหมัดขวาครับ แม่ลูกนี้ลองโดนคีบแล้วเสียบครับ เริ่มตีได้นะครับยกนี้ของเพชรอ่าวไทย หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ยกก่อนนะครับโดนเจาะยางโดนต่อย ยกนี้ก็ถือว่าเข้าเพื่อจะใช้ศอกกับหมัดนะครับ บางจังหวะก็ทำได้ครับแต่ว่าบางจังหวะโดนโต้กลับนะครับ พอจับในแล้วดูว่าเพชรอ่าวไทยนั้น จับได้เหนียวแน่นแล้วก็ จังหวะจับตีนี่แหละครับ นี่ครับขาขึ้นไปค้างโดนจิ้มด้วยหมัดขวาเสียหลักล้มลงไป เสียงหมัดเสียงศอกแล้วนะครับ ยกที่ผ่านมานั้นเห็นชัดเจนนะครับว่า โรเบิร์ตนั้นพยายามเต็มที่ครับที่จะใช้อาวุธลับกับ เพชรอ่าว ปล่อยตัวออกมานั้นเรียกว่ามาดีเลยครับโรเบิร์ต ทำเอาเพชรอ่าวไทยนั้นจะไปไม่เป็นนะครับ ล้มกลิ้งล้มหงายโดนหักโดนกระชาก โดนโลชิงช้า ก็ถือว่า มาได้ดีนะครับ